ไปอย่าไปให้เขา ไป อย่าไปให้เขา ไป อย่าไปให้เขา ไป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 พอแล้วพอแล้วอย่าไปให้เขาอย่าไปให้เขา ไปตัวเขานั่นน่ะ หยุด ไปชบาไปชบาไป ชบาอย่าไปเฮ็ด อย่า อย่าไปเฮ็ดน้องเขา ไป นี่ไหม ชบานี่ไหม โอ้ บอกยากเถอะเว้ยชบาไป เอ๊ ตีชบาใช่ไหม ชบาเลยนะ ไป โอ้ ไป ชบาหยุด ชบาหยุด ไป ชบา ไปชบาไป ไป บอกมาฟังไปทีนี้ ปล่อยเขาไปหนีไหม ชบาไป มาเอ็ด โอ้ เฮ้ย ไปไหมไปไหมไปไหม ไปไหม นี่ใช่ไหม นี่ไหมไป ไป โอ้ กัดเขาให้ยังอยู่นี่ ไป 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 บอกว่าเสียอีเดียวะ นี่ไหมนี่ไหม นี่ไหม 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 นี่ไหมไป ไป ไปออกไป หยุด นี่ สบายดีไหม เออ บอกว่ารู้เรื่องเถอะไปทำไมไปทำไมไปทำไม นี่ทำไมนี่ทำไม นี่ทำไม ไป ไป ไปพูดเลย ไปพูดเลย ไป จะออกมาให้ยังบุเขาก็เลยมากัดเอาไปลูกไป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  ไปไป บาดเบิดเลย ไปไปเข้าไปลบไปไปเข้าไปลบของนั่นไปเร็ว